แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับรายการคุ้มสร้างของสามเกมมิ่งแล้วขอตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Cookierun นะครับ มามาดูกันว่าวันนี้เราจะวิ่งได้สักสกอร์เท่าไหร่เลยครับอย่างแรกก็ต้องเข้ามาก็ต้องรอมันโหลดอันนานแสนนาน นะ ก็รอมันโหลดสักครู่นะครับ โหลดนานจังเลย Loster Roster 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 อ้าวค้างเลยทีเดียว โอ้ยโหลดสิ โหลดสิว่า รอหน่อย อ้าวโหลดต่อแล้วนะครับ เออโหลดเร็วๆขี้เกียจตัดต่อนะฮะ ถ้าเกิดของใครไม่ได้เล่นสักประมาณเดือนหนึ่งมันก็จะโหลดใหม่อย่างนี้นี่แหละครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรต้องขอโทษจริงๆนะ สิบหกแล้วนะ สิบหกทับยี่สิบแล้ว มันโหลดทั้งหมดสิบหกรอบแล้ว แล้วเมื่อไหร่มันจะยี่สิบหนอ อ่าสิบเก้ารอบแล้วมา ดูกันเลย ดูกันมันใช้เวลานานขนาดไหน เกือบสามนาทีในการเข้าเล่น โอ้โหอีถังเลย สามนาที อ่ามา แล้วก็ต้องรอมันดาวน์โหลดข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์อ่าได้แล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ารอมาโหลดแป๊บนึง โหลดอะไรก็ไม่รู้ อืม อ่าได้แหละ ได้รับ booster เริ่มเกมเร็ว อืม ดูคุณสตังของเรานะครับ ได้ทั้งหมดร้อย สิบสามล้าน ดูของเรามากที่สุดก็แค่สี่สิบหกมา ดูกันว่าเราจะใช้ตัวอะไรในการวิ่ง ด่านแรกใช่ไหม อ่าเชิญเพื่อนหมดแล้ว อ่า เพจเราก็จะใช้เป็น เพจอ่าใช้เป็นเทียนหอมสีม่วง ตัวเราก็จะใช้นี่เชอรี่หรือใครจะ เอ้ย มีตัวโกโก้ด้วยเหรอ ดูแป๊บไม่ได้เล่นนานลืม อ้าวโกโก้มีแล้ว เราจะเก็บเพชรซื้อบักฝรั่งนะครับ สมบัติเราก็จะใช้เป็น เออ มันยังจะสอนเรานะ สมบัติ เราจะใช้เป็น นี่ที่มันเขียนใช้อยู่จะใช้เป็น ม้านางฝอยนะฮะ แล้วก็รองเท้าบูทของโจรสลัด แล้วก็ นี่ไง ค็อกเทลจันทร์ข้างขึ้น ชื่อมันดูอ่านยากยาก พลังงานลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยคุกกี้ที่ตกหลุมไปหนึ่งครั้งนะฮะ อ่า นี่เราก็ใช้นี้ แต่นี้เราไม่ใช้ ก็ติ๊กไว้เฉยๆ แล้วก็บูสเตอร์สุ่มก็จะใช้เป็น เออ พลังงานลดลง พลังงานลดช้าลง มันก็จะนานได้นะ เอ้ย เน็ตก็เร็วแต่ทำไมมันช้าจังเลย นี่ได้แล้วพลังงานจะเสียช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยเดี๋ยว ลืมเปลี่ยนเพจ โธ่เอ้ย อีทางกระมัง อย่าลืมเปลี่ยนด้วยนะครับ วิ่งผลัด เราก็จะใช้เป็น โจรสลัดนะโจรนะครับ แล้วก็มาสุ่มใหม่เพื่อเสียตังค์เล่น ลืมไปได้ยังไงเนี่ย มันก็จะนานได้สักนิดนึง บางทีเคยหมดเป็นแสนแล้วก็ไม่ได้ กดจนเลิกเล่นนะ ได้เถอะพี่ หมดตังค์แล้ว อืมไปเลยก็ได้ครับ มาเล่นด้วยกันสิรู้จักเกมสนุกสนุก มาเราก็จะไม่สนุกตั้งแต่ที่มันไม่ได้แล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเกือบชน เราจะแซงคุณสตังค์ได้หรือไม่ นะฮะ บู สตังค์เราจะต้องแซงนายให้ได้ สามารถไปกดติดตาม channel ของสตังค์ได้ก็คือ channel ชื่อว่าคุณสตังค์ channel ครับ อ่ามันก็จะมีภารกิจให้เก็บเหรียญอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่าไปต่อไปต่อ แล้วก็เอ้ยเก็บกล่องไม่ทัน เราก็จะไม่พากแล้วนะคะก็จะคือเป็นการวิ่งไปเลยแล้วกัน ว้ายเกม ถ้าเกิดว่าเราเล่นไม่ไปถึงสิบห้าตรงนั้นก่อนเราก็จะไม่ทำการใช้ สุไอ เพไอที่วิ่งต่อนะครับ เราก็จะจบตา เพราะว่ามันจะเป็นการเปลืองเอา เซ็งเป็ดเซ็งไก่ อืม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องขอจบลงแล้วนะครับ